วันนี้เราจะพาไปพบกับพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติจังหวัดนครศรีธรรมราช
และวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร
เดี๋ยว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 อ้าวแล้วประวัติพิพิธภัณฑ์ล่ะ
ประวัติและการก่อตั้งพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติจังหวัดนครศรีธรรมราช เริ่มต้นจากหน่วยศิลปากรที่ แปด ของกรมศิลปากร เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ได้มีการขุดแต่งและสำรวจค้นพบโบราณวัตถุ แต่ยังขาดที่จัดเก็บ จึงได้มีโครงการก่อสร้างอาคารพิพิธภัณฑ์ เสร็จสิ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พร้อมด้วยพระราชธิดา ได้ทรงเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โดยเป็นพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ แห่งภูมิภาคแห่งที่ หก ไม้แกะสลักลวดลาย เทพนม และตัวละครในวรรณคดี เป็นหน้าบันไม้แกะสลักจากวัด หรืออาจเป็นชิ้นส่วนประตูชิ้นส่วนหน้าต่าง ของอาคารศาสนา มีลักษณะศิลปกรรมแบบรัตนโกสินทร์ตอนต้น หรือยุคอยุธยาตอนปลาย หม้อสามขา หรือที่ในภาคใต้เรียกกันทั่วไปว่าหม้อปรุง หรือบางครั้งเรียกว่าหม้อโบราณสามขา เป็นภาชนะดินเผาที่มีความสำคัญทั้งทางวัฒนธรรม และโบราณคดี โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทย และแถบคาบสมุทรมลายู วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า วัดพระธาตุ โดยวัดพระธาตุนะครับตั้งอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นวัดหลวงชั้นเอก และเป็นศูนย์กลางทางพระพุทธศาสนาแห่งภาคใต้ สร้างขึ้นในสมัยอาณาจักรตามพอลิง ราวๆพุทธศตวรรษที่ สิบสาม เพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากลังกา การหล่อเทียนวัดพระธาตุวรมหาวิหาร เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน มีจุดมุ่งหมายเพื่อถวายเทียนพรรษาในช่วงวันเข้าพรรษา โดยชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชนั้น จะร่วมกันหล่อเทียนขนาดใหญ่ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และใช้ในพิธีแห่เทียนขึ้นพระบรมธาตุ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของงานบุญใหญ่ประจำปี
แล้วนครศรีธรรมราชล่ะ มีอะไรน่ากินบ้างล่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวมังคุดคัดนะครับ เป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ นี่นะครับ
และนี่ครับมังคุดคัดเป็นของดีของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับใครมานครศรีธรรมราชไม่ได้กินมังคุดคัดถือว่ามาไม่ถึงนะครับ
นี่ครับเรามาชิมกันเลยครับ อืมยอดครับ
ฉันยังรอ รักเอ่ยแม้นานนานไม่เคยจาง ใจนี้ยังคงเป็นของเธอ ไม่เคยมีวันห่างไกล รักเอ่ยเมื่อรักแท้เกิดในใจ ไม่มีวันที่รักจะจากไป